อร่อยเลิศ
คุณหรีดอร่อยเลิศรสประเสริฐศรีเธอของไม่ดีไม่ยอมไม่เข้าปาก
อร่อยเลิศกับคุณหรีดนะคะ เมษาพฤษภาแบบนี้สัญญาณบ่งบอกมาตั้งแต่เดือนที่แล้วว่า ทุเรียนปีนี้จะดีเหลือเกิน เพราะว่าเขามีความเชี่ยวชาญชำนาญเรื่องของทุเรียนต้องปรียานุชก้านยาวค่ะ เรามาคุยกับเจ้าของร้านคุณสมยศทีมขาวยศสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
มาแล้ว1 ปีหลีก็จะต้องกลับมาหาคุณยศ เพราะทุเรียนของเขาเนี่ยหลีบอกเลย ไม่กินที่ไหนเลย กินของเขาที่เนี่ยแหละ เพราะเขารับประกันคุณภาพ ฟังจากผู้เชี่ยวชาญคุณยศจ้ะ
เรื่องทุเรียนนะครับผมอยู่กับทุเรียนมาตั้งแต่เด็กทำสวนทุเรียนขึ้นต้นทุเรียนจนได้เรามาขายตรงนี้ครับและจะคัดสรรทุเรียนเนื้อที่ดีๆให้กับลูกค้า
ปีนี้มีอะไรบ้างจ๊ะ
ครับต้นฤดูก็มาที่ก้านยาว
ค่ะ
มีหมอนทองมีนกกระจิบก้านยาวปีนี้มีสัญญาณบอกว่าจะอร่อยมากเลยครับเพราะว่าอากาศเป็นใจมาตั้งแต่มีนาเข้าเมษานี่คืออากาศแบบนี้ทุเรียนชอบเลยครับเนื้อจะดี
ค่ะ ค่ะ
แห้งเหนียวมากเลยครับ
คือต้องไม่มีฝน
ใช่ครับ
ถ้าทุเรียนมีฝนเมื่อไหร่ทุเรียนจะไม่ดี ความพิเศษของก้านยาว มันจะแตกต่างจากความพิเศษของหมอนทองอย่างไร
ก้านยาวนี่เนื้อเขาจะเป็นเอกลักษณ์เลยเนื้อเขาจะเหนียวนุ่มมีความมันความหวานก็จะไม่มากครับเนื้อจะพอดีครับคนที่ทานทุเรียนจะรู้เลยว่ารสชาติของก้านยาวเขาอันดับหนึ่งเลยครับเราจะสรรหาแต่เนื้อเกรดพรีเมียมเท่านั้นก้านยาวเนี่ยเราจะมีทั้งปีครับเพราะว่าทำนอกฤดูมาได้หมอนทองนี้คือจะได้กำไรตรงที่ว่าคนทานนะครับเนื้อหนาเม็ดลีบ
ค่ะ ค่ะ
รสชาติหวานนี่เขาต้องให้เขาอันดับหนึ่งเลยครับ
ถ้าใครชอบเนื้อเยอะๆอย่างเงี้ยก็ต้องไปหมอนทอง
ใช่ครับ
ใครชอบเนื้อหนึบๆนวลนัวเนียนเนียนโอ้โห อันนี้ก็ต้องก้านยาว อันนี้ต้องแล้วแต่ใครชอบ นกกระจิบเป็นยังไง
นกกระจิบคือเป็นทุเรียนออกก่อนหมอนทองและก้านยาวนะครับเพราะว่าเราจะได้ทานกันปีนึงก็ไม่เกิน2 เดือนครับผมรสชาตินี่คือทานแข็งไม่ได้นะครับแล้วก็ทานนิ่มเกินไปก็จะไม่ได้รสชาติเลยต้องทานเนื้อแข็งนอกนุ่มในเท่านั้น
ขอถามเพื่อเป็นความรู้ เพราะว่าทุเรียนเนี่ยมันจะมีทั้งระยองตราด แล้วก็ทุเรียนใต้แล้วก็ทุเรียนเขาใหญ่
อ่าฮะ อ่าฮะ
ช่วงไหนมาอย่างไร เราจะได้เตรียมท้องไว้ทานไง เพราะอะไรปรียานุชก้านยาวมีทุเรียนกินกันตลอดเวลา
กิน เอาเริ่มตั้งแต่ตอนนี้เลยคือตะวันออกก่อนนะครับเมษาพฤษภาปลายพฤษภานี้เริ่มจะหมดแล้วแล้วก็ลงไปทางใต้ครับ
ค่ะ ค่ะ
ได้สักระยะหนึ่งไม่เกิน2 เดือนนะครับก็จะไปที่อีสานตอนใต้
ติดต่อยังไง
0811466979 อีกเบอร์ก็ 0879937016 ครับ Facebook ก็ปิยนุชก้านยาวได้เลยครับจัดส่งถึงบ้านโดยแท็กซี่นะครับกรุงเทพปริมณฑลต่างจังหวัดเราจะส่งด้วยรถควบคุมอุณหภูมินะครับเราจะส่งรูปไปให้ดูแล้วก็ออกจากร้านอย่างไงไปถึงปลายทางก็อย่างนั้นเลยครับ
จัดส่งถึงที่บ้านเหมือนคุณรับประทานอยู่ที่หน้าร้านเลยนะคะ
ครับผม
ทุเรียนของเราเนี่ยเชื่อไหมไม่มีใครปลูกได้เหมือนประเทศไทย เราคือ the best in the world ดีที่สุดในโลก
ครับผม
ขอการันตีปรียานุชก้านยาวทุเรียนอร่อยจริงๆ
ครับ
อร่อย เลิศ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ร้านปรียานุชก้านยาว ตั้งอยู่ที่ถนนศรีนครินทร์ซอยศรีนครินทร์55 หลังศูนย์การค้าพาราไดซ์พาร์ค และสำหรับเมนูอร่อยเลิศต้องกินกับร้านปรียานุชก้านยาว คือเมนูนี้เลยครับ
อร่อยเลิศกับผลิตเล่เมชืออีติ้งย่างผิงฉังสวัสดีนะคะ